กัน อ่ะค่ะโซนนี้จะเป็นโซนน้องๆมินิมินิที่
ลูกไม้ในสวน
เอ่อ ใช่ใช่ลูกไม้ในสวนของน้องนี่แหละมาน้องบิวมา อันนี้จะเป็นอันนี้หัวไม้ไหม
อันนี้หัวไม้ครับหัวไม้
หัวไม้นะคะอ่ะน้องให้ดูใกล้ๆนี่เลยค่ะ
สี
สีคือแบบหืม
สีใช้ได้ใช้ได้ต้องรอดูโตตอนโตว่าฟอร์มจะเป็นยังไง
จัดจ้านมาตั้งแต่เล็กๆเลยตรงนี้คือเดี๋ยวน้องบิวขอขอเวลาในการแยกหัวไม้หางไม้เนาะ
ครับต้องรอโตอีก
ใช่ไหมถาดอย่างถาดนู้นมาน้องบิวมาดูถาดนี้สิ โอ้โหถาดนี้ทุกคนคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้แยกนะนี่
ครับ
ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้คัดหัวไม้สักรอบเลยนะ น้องบิวเขาจะวิธีคัดของน้องบิวทำไงอ่ะ
ก็เลือกต้นที่ ใบอ่ะด่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหัวไม้ได้เนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ใบด่างเสถียรสีดีอย่างเงี้ยทุกใบ
ครับ ครับ
อ่า
มาเป็นหัวไม้ก่อน
ใช่เป็นหัวไม้ก่อน
แล้วก็ แล้วก็คัดอีกทีไหม
คัดอีกทีเนี่ยพอคัดแล้วเหลือประมาณนี้เลย
อ๋อคัดแล้วเหลือประมาณนี้
เนี่ยอันนี้คัดแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยครับ
อ๋อคัดหัวไม้ออกไปอันนี้
อืม อย่างอย่างเนี้ยสีสวยจริง
อ่าฮะ
เนี่ยใบเนี้ยสวยแต่ใบเนี้ยเผือก
ครับ เผือก
ผมก็ไม่ได้ออกมา
ก็จะไม่ใช่แล้ว
ใช่
อ่า นี่นะน้องเขาก็จะคัดจะคัดหัวไม้ออกไปก่อนนะ เนี่ยค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นหางไม้ก็คือ จะเป็นเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะเอาง่ายๆนี่ค่ะ
ครับ
หากท่านใดสนใจนะ
นี่ อย่างอันนี้มีหางหางแล้วเขียวๆเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
ไหนไหน อ๋ออันนี้อันนี้หางแล้วอันนี้หางแล้วนะคะ
อ่า ก็ค่อนข้างเขียว
อ๋อเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจอย่างนี้ไงแต่ว่าอันเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นหาง คือคัดหัวออกไปละ
ใช่ก็จะล้อมแรมล้อมแรมละ
อ่าอ่ะทีนี้ทุกคนอยากเห็นหัวไม้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะพามาดูหัวไม้ เดี๋ยวนะน้องบิวอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้คือพอพอน้องบิวคัดหัวไม้ก็จะมาอยู่ในลักษณะประมาณนี้กระถางสาม
กระถางสามนิ้วเนี่ย
นี่เลยค่ะอารมณ์ของหัวไม้เห็นไหมคะ โหสะท้อนกับแสงแดดกันไปเลยทีเดียว
แต่หัวไม้นี่เลี้ยงไปพักนึงอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับอันนี้ก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
อ๋อใช่ไหม
นี่อันอันนี้ก็หัวไม้มาก่อนโตมาเนี้ยอ่ะเขียวเฉยก็มี
เออพัฒนาการนะแหม
ใช่ อย่างนี้เราต้องคัดออกอีก
ก็คัดออกไปอีก
ใช่ครับ
หัวของหัวก็เลยกลายเป็นหาง
ไม่รู้จะเหลือไหม
<laughs> ไอหางพอเผลอจะกลายเป็นหัว
อันนี้ก็มีครับโอเค
ใช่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  อ๋อก็คือแต่ว่าโซนนี้คือยังยังขอดูพัฒนาการก่อนกลัว
ใช่
คือน้องเล็กไป
ใช่ครับส่ง
ค่ะทุกคน
ส่งไปส่งถ้าขายตอนเนี้ยส่งไปแล้วแบบว่ากลัว
ก็
ถึงลูกค้ามันอาจจะตายเร็วครับแบบว่า
อ
ลูกค้าแบบมือใหม่ดูแลไม่เป็นอย่างนี้
ืม ค่ะ ได้ได้ก็คือว่ามันเป็นไม้อนาคตเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่า เนี่ยแต่ว่าน้องยังไม่แข็งแรงแน่ๆแหละยังไม่แข็งแรงแน่ๆไซส์นี้ก็อันตรายอยู่ถ้าเราจะ
ใช่มันยังไม่แข็งแรง
ซื้อไปแล้วยังเลี้ยงดูไม่เป็นแต่ว่าอาศัยว่าความชอบก็เดี๋ยวไป
ครับ
ตุย เดี๋ยวน้องไปหลับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปถึงไปหลับแล้วก็จะ
ความความความรู้สึกแรกที่เลี้ยงไม้อาจจะไม่ดีกันแบบเอ้ยซื้อมาแล้วมันตายบ่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ก็จะโอ้ยเสียกำลังใจกันอย่างนี้เออ นี่นะ อันนี้คืออารมณ์ของลูกไม้ของที่สวนนี้ที่ได้จำนวนมาแล้วในในระดับหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็น้องบิวก็จะอบไว้ในตู้
ครับ
อันนี้คือคืออบไว้ นี่นะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ค่ะ ก็จะเรียงเรียงไว้แบบนี้
นี่เพราะเดือนเก้า
อันนี้เดือนเก้าอุ้ยแค่แค่เดือนเดียว
ใช่ครับเดือนเดียวเขาเริ่มงอกแล้ว
ไม่ถึงเดือน ก็เริ่มงอกแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าอบไว้นี่ก็คือว่ารักษาอุณหภูมิให้เขาเนาะเขาก็จะขึ้นไวไหม
เอ่อ ครับส่วนใหญ่ก็คือกันฝน
เนาะ
กัน
อืม
แมลงกันนกมากิน
เออเออใช่ใช่นกนี่ตัวดีเลยตัวดี
กันสิ่งรบกวนเข้ามา
อ่านี่ค่ะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะคะโซนโซนมินิมินิ เดี๋ยวถ้าถ้าใครสนใจแบบไหนยังไงก็คือติดต่อที่น้องบิวของเราได้เลย
ครับ
ไม้อนาคตของเราก็พาชมในระดับหนึ่งเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาเจอกับ น้องบิวกันใหม่ เดี๋ยวผมจะพามาเยี่ยมอีก เดี๋ยวให้ให้ขยับขยาย
ครับตอนนี้กำลังขยายโซนขายโซนไม้ขาย
มีโซน ใช่ใช่มีโซนขายอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันหนักกว่าเดิมเนาะน้องบิวเนาะ
ครับ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณน้องบิวมากๆนะจ้าสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ